เป็นไปได้ยังไง ตุรกีจากอาณาจักรอิสลามที่ยิ่งใหญ่เกรียงไกรจะเคยกลายเป็นแผ่นดินที่ไร้พระนามของอัลลอฮ์แม้แต่ในเสียงอาซาน
ย้อนกลับไปในค่ำคืนช่วง 10 วันสุดท้ายแห่งรอมฎอนของวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 1942
เมฆทะมึนแห่งยุคมืดเข้าปกคลุมประเทศตุรกี อาณาจักรอิสลามที่ยิ่งใหญ่แห่งอุสมานียะห์หรือออตโตมัน ในค่ำคืนนั้นขณะที่มุสลิมหลายพื้นที่ทั่วโลกกำลังดื่มด่ำกับพระดำรัสแห่งพระผู้เป็นเจ้าและเสียงตักบีรอันยิ่งใหญ่ แต่ที่แผ่นดินตุรกีณเวลานั้น อัลกุรอานและเสียงตักบีรในภาษาอาหรับถือเป็นคำต้องห้าม
ทุกถ้อยคำถูกเปลี่ยนจากภาษาอาหรับเป็นภาษาตุรกีทั้งหมดภายใต้การบังคับบัญชาของประธานาธิบดีมุสตาฟา เคมาล อาตาตุร์ก
ซึ่งหากมีผู้ฝ่าฝืนกล่าวออกมาไม่เพียงพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงยิ่งใหญ่จะถูกลงโทษขั้นรุนแรง
จากการปฏิวัติโดยกลุ่มปฏิวัติยังเทิร์กในปี 1908 และการยึดอำนาจจากสุลต่านอับดุลฮามิดที่ 2 ในปี 1910 ผู้ที่มีบทบาทสำคัญที่สุดคือ มุสตาฟา เคมาล หรือที่รู้จักกันในนามอาตาตุร์ก ตุรกีได้กลายเป็นประเทศที่ถูกปกครองด้วยระบอบเซคิวลาร์หรือรัฐฆราวาสไม่อิงกับศาสนาที่ต่อต้านค่านิยมอิสลาม
โรงเรียนสอนศาสนาทั้งหลายถูกปิด การอาซานทุกมัสยิดทั่วประเทศถูกเปลี่ยนเป็นภาษาตุรกี ถูกกดดันไม่ให้มีแม้แต่คำว่าอัลลอฮ์
การอาซานที่ถูกเปลี่ยนใหม่นี้มีขึ้นครั้งแรกในวันที่ 29 มกราคม 1932 โดยฮาฟิซ ริฟัต ณ มัสยิดฟาติ เขาใช้คำว่า ทันรืออุลูรุที่แปลว่าพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่ แทนคำว่า อัลลอฮุอักบัร ที่แปลว่า อัลลอฮ์ผู้ทรงยิ่งใหญ่
แต่คำเดียวที่ยังคงเหมือนเดิมคือฟาละในวลีของฮัยยาอัลฟาละที่หมายถึงจงรีบเร่งไปสู่ชัยชนะ เพราะหากแปลความหมายตรงตัวในภาษาตุรกีจะกลายเป็นบทปลอบใจผู้คน ซึ่งเป็นสิ่งที่เขารับไม่ได้ จึงใช้ศัพท์เดิมเพื่อปล่อยเบอร์ความหมาย
ปฏิกิริยาต่อต้านครั้งสำคัญของชาวตุรกีต่อการอาซานแบบใหม่นี้เกิดขึ้นครั้งแรกที่บรุซาเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 1943 ประชาชนลุกขึ้นอาซานเป็นภาษาอาหรับในมัสยิดอูลูทำให้เคมาล อาตาตุร์กถึงกับรุดลงพื้นที่ด้วยตนเองพร้อมสั่งจับกุมโดยทันที
ช่วงเวลาอันมืดมิดนี้กินเวลานานถึง 18 ปี แม้จะมีการตรวจสอบอย่างเข้มงวดของรัฐบาล แต่นักวิชาการบางท่านก็ยังคงอ่านภาษาอาหรับต่อไป โดยเฉพาะในพื้นที่ห่างไกลยังคงมีนักวิชาการกลุ่มเล็กๆที่อาซานเป็นภาษาอาหรับในพื้นที่สาธารณะ แล้วหาจังหวะเหมาะสอนเด็กๆท่องจำอาซานเป็นภาษาอาหรับเท่าที่เขาจะทำได้ และคอยทบทวนความจำเพื่อให้เขาไม่ลืม
ในยุคนั้นบรรดาผู้ที่อาซานเป็นภาษาอาหรับจะถูกเรียกว่าคนบ้า เช่นเดียวกับที่มูฮิดดิน แอร์ทูรและออสมานยาสโดน เขาทั้งสองอาซานร่วมกันเป็นภาษาอาหรับในสนามกีฬา ห้องโถงโรงละคร รวมถึงห้องพักในรัฐสภา
เพื่อเรียกร้องสิทธิอันชอบธรรมที่จะอาซานเป็นภาษาอาหรับตามหลักการศาสนา และแน่นอนเขาทั้งสองก็ถูกจับกุมดำเนินคดี
การพยายามดิ้นรนออกจากยุคมืดสู่แสงสว่างแห่งสัจธรรมยังคงดำเนินต่อไป ไม่เพียงแค่เรื่องของการอาซานหรือการอ่านกุรอานเป็นภาษาอาหรับเท่านั้น แต่ยังรวมถึงสิทธิขั้นพื้นฐานในการแต่งกายตามศาสนบัญญัติอีกด้วย สตรีมุสลิมที่คลุมฮิญาบหรือสวมนิกอบจะถูกจับกุมและบังคับไม่ให้ละหมาดขณะถูกกุมขัง
ช่างน่าเจ็บปวดหัวใจอย่างถึงขีดสุด อาณาจักรที่บรรพชนต้องต่อสู้ดิ้นรนเพื่อประกาศอิสลามอย่างเกรียงไกร กลับต้องเผชิญกับยุคที่เสียงอาซานที่ไร้ซึ่ง พระนามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
เมฆทะมึนแห่ง secular ที่พยายามบดบังแสงสว่างแห่งอิสลาม วันหนึ่งก็จางหาย แม้ฝ่ายปรปักษ์กับอิสลามพยายามอย่างมากมายภายใต้หน้ากากอุดมการณ์ชาตินิยมระบอบเคมาลิสหลังสิ้นสุดระยะเวลาการปกครองแบบพรรคเดียว การเลือกตั้งทั่วไปในปี 1950 รัฐบาลเริ่มยกเลิกข้อจำกัดที่บังคับใช้กับประชาชน ให้ประชาชนสามารถอาซานเป็นภาษาอาหรับได้ตามปกติในทุกๆมัสยิดไม่เป็นเรื่องผิดกฎหมายต่อไป ประกาศแก้กฎหมายเมื่อวันที่ 16 มิถุนายน 1950
การสร้างสะพานที่เชื่อมจากอดีตอันยิ่งใหญ่ของอาณาจักรอิสลามแห่งอุสมานียะห์หรือออตโตมัน
เพื่อข้ามผ่านยุคมืดแห่ง secular ค่อยๆสานต่ออย่างต่อเนื่อง ภายใต้การนำของเรเจป ไทยิป แอร์โดอาน ประธานาธิบดีของตุรกีคนปัจจุบัน
ผู้ที่เปลี่ยนอายาโซเฟียให้กลับมาเป็นมัสยิดอีกครั้ง แล้วเปิดกว้างให้ศาสนิกชนได้ปฏิบัติศาสนกิจโดยสมบูรณ์
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر.
รอมฎอนฮิจเราะห์ศักราช 1443 นี้ แอร์โดอานประกาศนโยบายประเทศ มุ่งฟื้นฟูอารยธรรมอันงดงามแห่งออตโตมัน ตั้งแต่วรรณกรรมไปจนถึงสถาปัตยกรรม จากคุณค่าด้านมนุษยธรรม ศาสนา และปัญญา ไปจนถึงทรัพย์สินทางภูมิศาสตร์ พร้อมกับกล่าวว่า ชาติที่ละทิ้งประวัติศาสตร์อันเป็นรากเหง้าที่แท้จริงของเรา แล้วประดิษฐ์สร้างตำนานการรับรู้ขึ้นมาใหม่ ไม่ใช่การทำเพื่อชาติ แต่เป็นการทำเพื่อสนองตนเองเท่านั้น
ประเทศเราอาจเหมือนมีเมฆดำมาปกคลุม แต่เราจะแข็งแกร่งขึ้นเมื่อเรารวมเข้ากับประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และอารยธรรม เรากำลังสถาปนาอารยธรรมอันงดงามที่เป็นของเราขึ้นมาอีกครั้ง
ทำไมตุรกีก้าวขึ้นมาสู่ความรุ่งเรือง เพราะหลังจากอิสลามถูกข่มเหงทำลายมาตั้งแต่ปฏิวัติโดยพวก secular และพวก atheist เขาใช้เวลา 80 ปีเขาหันไปเอาเด็กมาเลี้ยง องค์กรเขาน่ะไม่ต้องใช้ชื่อองค์กรก็ได้ แต่คนทำงานองค์กรน่ะก็ไปหาคนมีสตังค์บอกคุณมีศักยภาพเลี้ยงเด็กสัก2คนไหม3คน5คนไหมเด็กก็ไปเรียนโรงเรียนที่ห้ามใส่หมวกอิสลามห้ามคุมฮิญาบแต่ว่าคุณเลี้ยงเขาได้ไหมให้เขาละหมาด5เวลาให้เขาอ่านกุรอานให้เขารักท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสร้าง generation ขึ้นมานี่ไง80 ปีจนกระทั่งพอเวลาผ่านไป60ปีตลอดเวลาเนี่ยเขาเริ่มส่งคนเหล่านี้ไปสอบกพ.ให้เข้าสู่ราชการแต่ยังน้อยอยู่จนกระทั่งพอ20กว่าปีที่แล้วเนี่ยเขาจึงเห็นว่าคนจำนวนมากมายพอที่เขาจะตั้งพรรคการเมืองและก็เข้าสู่การเมืองโดยเขาไม่ต้องประกาศว่าฉันจะทำการเมืองอิสลามมันไม่ต้องครับหน้าตาเหมือนไม่รู้อิโนอิเหน่อะไรเลยแต่หัวใจเขารู้อิโนอิเหน่ไงความมุ่งมั่นเขารู้อิโนอิเหน่พอมีคนพร้อมเขาก็
อืม ค่ะ
ส่งคนลงชิงผู้ว่าเมืองอิสตันบูลมีการพรรคการเมืองเข้ามาจนกระทั่งเมื่อสุกงอมเขาก็ถึงมีคนอย่างกับอาร์โดอันในปัจจุบันเลยเพียงคนตัวอย่างคนเดียวนั้นมันยังบรรดานับเป็นพันๆหมื่นๆคน
Evet, Türkiye'nin üstüne bir kara bulut gibi çöken bu dönemi yırtıp atan milletimiz tarihiyle, kültürüyle, medeniyetiyle buluştukça yeniden güçlenmiştir. Edebiyatından mimarisine, insani, dini ve fikri değerlerinden coğrafi varlıklarına kadar bütün unsurlarıyla bizim olan muhteşem bir medeniyeti yeniden ayağa kaldırıyoruz.
หากมองผ่านแว่นตาของความเป็นรัฐชาติ เราอาจรู้สึกว่าเป็นเรื่องไกลตัว แต่หากมองผ่านแว่นตาแห่งอุควะแล้วนั้น เราจะรู้สึกร่วมราวกับเป็นเรือนร่างเดียวกัน เจ็บปวดกับห้วงเวลาแห่งความมืดมิดเหมือนกัน และพร้อมจะก้าวข้ามผ่านไปสู่แสงสว่างแห่งสัจธรรมไปด้วยกัน